สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ มื้อนี้ก็มาพบกับโชคชัยอินไทยเเลนด์คือเก่านะครับ ในคลิปนี้ก็จะ ทำการ เปิดพัสดุนะครับมื้อนี้ก็สั่งของมาเนาะครับเนาะพี่น้องก็เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับว่า จะเป็นอหย่างเนาะครับเนาะแซ่บๆนะครับมื้อนี้เป็นของแซ่บเนาะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ ใส่ผ้าปิดปากก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับก็เดี๋ยวเบิ่งกล่องแรกเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ครับตัวนี้ก็ ครับกล่องนี้ก็สั่งมาเนาะครับเนาะพี่น้อง ก็เพิ่งมาหอดครับ ก็เดี๋ยวแกะกันเลยครับ โอ้นะครับพี่น้อง หาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ครับนี่ครับพี่น้องโอ้เพิ่นเฮ็ดให้มาแบบนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นก็มี safety มาให้พร้อมนะครับเป็น เป็นอินทผลัมพันธุ์บาฮีครับพี่น้องครับนี่โอ้โหนี่ครับ สวยๆครับพี่น้อง นะครับ เป็นยังไงพี่น้องนี่โอ้คัก กะเบิ่งแล้วก็เป็นตาแซ่บเนาะครับเนาะพี่น้อง ตัวนี้นาน่าจะเป็นของแถมนะครับอ่าเพิ่นแถมมาให้เด้อพี่น้องเด้อ อ่านี่ครับพี่น้องครับ ตัวนี้เพิ่นแถมมาให้ซิมครับเพิ่นว่านะครับ ขอบคุณทางพี่จอยนะครับสวน อ่าบ้านสวนประภาพรนะครับอินทผาลัมนะครับ ก็เดี๋ยวมึงอีก เดี๋ยวมึงอีกครับพี่น้องครับ อ่าคือเก่าครับเพิ่นแพ็กเกจมา safety สุดขีดครับพี่น้อง โอ้นี่ครับ งามหลาย นี่เด้อพี่น้องเด้อเป็น นี่ครับเป็น อ่าที่อยู่ของเพิ่นเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่ๆแซ่บๆนะครับพี่น้องครับ เมืองทรงสีแซ่บหรอกว่าผมเมืองทรงแล้ว จากการที่ผมไปคลิปแรกนะครับ อินทผลัมของเพื่อนนี่จะ บ่ฝาดครับรสชาติดีดีมากๆเลยครับนี่ครับโอ้กำลังสุกแบบเต็มที่เลยครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวจะเอาไปล่างแล้วจะเอาไปชิมให้พี่พี่น้องๆเบิ่งเนาะครับเนาะพี่น้อง ว่าเป็นจังไดเนาะ เป็นอินทผลัมครับผมราคาเนาะครับ สามร้อยห้าสิบรวมค่าส่งนะครับพี่น้อง ส่งเร็วดีครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นอินทผลัมพันธุ์บาฮีครับผมพันธุ์กินสดนะครับกินหน่วยสดครับ ก็เป็นปลูกเนื้อเยื่อครับพี่น้องครับก็สามปีนะครับ สองปีกว่าก็ได้เก็บผลผลิตแล้วครับสำหรับ สวนบ้านสวนอินประภาพรอินทผลัมเนาะครับเนาะก็เป็นของดีทั้งหนองบัวลำพูครับพี่น้องครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปล่างครับพี่น้องครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็ผมก็จะเปิดอีกกล้องหนึงนะครับนี่ครับเป็น นี่ก็ขอบคุณ จากน้องลำลำดวนนะครับน้องลำดวนนะครับเป็นกับเป็น เอฟ ซี เนาะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าในคอมเมนต์นะครับเพิ่นกับเมนว่าบอกว่าที่ส่งเมล็ดพันธุ์ให้นะครับเพิ่นก็ จะส่งขวางมามาให้เนาะครับเป็นการเคลื่อนว่าน้ำใจเนาะครับเนาะ เพิ่นส่งมากอะ เดี๋ยวเบิ่งนะครับว่าจะเป็นอย่างเนาะครับเนาะพี่น้อง กล้องกัดบี้จักหน่อยครับ ระยะทางเนาะครับเนาะ ในการส่ง เดี๋ยวให้รถให้รถไปก่อนครับ อืมครับพี่น้อง ครับ เป็นสีดำครับแบล็คกับบลูวัดอย่างเนาะครับเนาะพี่น้อง เดี๋ยวออกก่อนครับมันนี่มันนี่มาสองกล่องเลยครับพี่น้อง โอ้เป็นกระเป๋าครับพี่น้องครับ นี่ครับกระเป๋าครับ กระเป๋าโปโลนะครับ น่าจะใช้ประเภท ที่เป็น ในการถ่ายทำคลิปได้นะครับคิดว่านะครับเป็นมือขากล้องหรือโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็มีกระเป๋าหนึ่งมอง มีซิปนะครับแล้วก็ข้างในก็มีซิปพร้อมนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับเป็นน้ำใจนะครับ ทางนี้ก็มีซิปครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับ น้ำใจเนาะครับเนาะพี่น้อง อืมพอดีครับพี่น้อง กะบ่น้อยบ่ใหญ่ครับ ครับก็ขอบคุณน้องลำดวนครับผมที่มีน้ำใจเนาะครับเนาะพี่น้อง กะ ในช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้ก็ ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนก็รักษาสุขภาพนะครับดูแลเจ้าของนะครับเดี๋ยวผมจะไปล่างนะครับแล้วก็จะไปซิมให้เบิ้งครับพี่น้องครับ โอเคครับไปน้ำกันเลยครับ ครับก็จะเอามาล้างเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นสิ่งที่ควรเฮ็ดนะครับในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องหรือหยังในการขนส่งนะครับพี่น้อง ก็บ่ได้ว่าบ่ไว้ใจนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่ควรทำนะครับพี่น้อง นะครับล้างจักหน่อยครับ โอ้นี่ครับพี่น้อง เพื่อนกับเพื่อนกับแถมมาให้นะครับ ซื้อเพื่อนโลนึงครับพี่น้องสั่งเพื่อนโลนึง เพื่อนกับมีแถมให้ครับ นี่สองถุงนี่ผมมาโลครึ่งครับพี่น้อง สวยๆครับ สวยๆแก่ๆ อ่าแต่งตึง แต่งแต่งตึง <laughs> โอ้บ่ยากเนาะครับพี่น้อง โอเคครับหนึ่งถุง ครับ พี่ๆน้องๆครับแวะเวียนนะครับบ้านสวนประภาพรอินทผาลัมนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรนะครับไปบ่ฮอดสวนกันนี่แหละครับพี่น้องโทรเลยนะครับ อยากได้อินทผลัมแซ่บๆนะครับบ่ฝาดครับพี่น้อง สวนนี้ไม่ฝาดแน่นอนนะครับ บ่ฝาดครับพี่น้อง รสชาติดี ยิ่งโอ้โหตอนนี้นะครับหน่วยเหลืองๆล้วนๆนี่โอ้ยคัก จะได้กัน แน่นอนครับแซ่บแน่นอน นี่ครับพี่น้อง โอเค เอาละครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยล้างเรียบร้อยครับ เดี๋ยวให้แผนกเพิ่นซิมนะครับ อ้าวลูกด่วนลูกด่วน
อาเผ็ด
โอ้หวัสดีจ้าก่อนเร็วหวัสดีจ้า
ค่ะ
สาวเขียวนะครับ
มานั่งนี่
สาวเขียวน้องโอปอแล้วก็ย่ายนะครับเอาพ่อมาพ่อ อันนี้ครับโอ้เป็นตาเสียบป่ะครับเนี่ย
แซ
โอ้คั่กคัก
บ
แซ่บแซ่บแซ่บกัดให้ถือทางเด้อนี่เด้อค่อยสิแซ่บนะ
คัก อ่าซิมซิมซิม เอาโอปอซิมก่อนเร็วเป็นยังไง อ่าทุกคนบอกได้ครับเด้อ แต่ส่วนตัวผมว่าบ่ฝาดได้ครับพี่น้อง
แซ่บก็เก็บกัดก็บ่ได้
อืมแซ่บแซ่บแซ่บหวานกรอบ
ทางนี้เตี
อืม
ทางนี้เตี
กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ทางนี้เตี
บ่ฝาดครับพี่น้อง
อร่อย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 
บ่ฝาดเด้อพี่น้องเด้อแซ่บ
หวาน
อืม
อืมเอา
หวานกรอบเนาะโอปอเนาะ
อืม ก็เออ
อืม
จำได้ว่าผิด
โอปอ โอปอปวดปั้นมานี่โอปอ
แซ่บ
ครับกินน้ำกันครับพี่น้องครับ
กินกันแล้วจ้า
ครับแซ่บๆครับ
โอ้อร่อยดีอร่อยดี
อืมครับ
บ้านกินกับ
ฝาดบ่พ่อบ่ฝาดเนาะ
บ้านกินกับเขาวได้ตัวนี้
แซ่บนะครับ
หวาน
แซ่บครับพี่น้องนี่ครับ
แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บกว่ารอบกวนเฮาซื้อมาอีก
เอาโอปอเฮ็ดหนาแซ่บๆดู
แซ่บอืม
อืม
เท่านั้นสิ
แซ่บต้องเฮ็ดแบบไหนกระโดดตบมือดีใจพร้อมเด็กที่พ่อ
แซ่บจนสองหน่วยยิ้มครับพี่น้อง เพราะว่ารสชาติมันโอ้โหดีดีนะครับสองหน่วยนี่รู้สึกว่าอืมคักอยู่
จ้า
อือหือ
กินไรบ่ได้กินไรคือ
ครับพี่น้อง
พวกไง
เด้อมากินน้ำกันเด้อ
กินน้ำกันครับพี่น้องครับ
อืม
นะครับพี่น้อง
แบบค่ะ
อือหือครับ
ไปโชคแท้จนตาสวดแล้ว
อืมแซ่บหลายครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
เอาเดี๋ยวยินข่าวว่าไม่จิ้มแขวไม่จิ้มฟันหักค่ามันบ่ครับ เป็นยังไง
ปวด
เศร้าไป
บ่ดอกนะเหรอ
อืมนะครับไอ้จิ้มแขวจิ้มไปจิ้มมาค่าครับพี่น้องหน่อยนึง
หากินแขวยังซะหน่อย
กินน้ำกันครับพี่น้องครับ
แซ่บแซ่บพี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้า
มานี่ครับพี่น้อง แซ่บๆ พ่อเฒ่าก็บอกว่ากรอบหวานครับพี่น้อง พ่อเฒ่าตัวบ่เป็นหรอกครับ <laughs> เลี้ยงหน่อยได้ตัวเป็นบ่ อืม แต่ว่ากินยากด้วยนึงครับมื้อนี้โอปอครับ อ่าพอดีเพิ่น อ่าไม่จิ้มแขวหักค่าครับพี่น้อง <laughs> หักค่าแขวแม่งเด้อ บ่แปลงฟันบ่แปลงบ่ฟัน
แบบจ้า
นี่ครับพี่น้องเอาอีกหน่วยนึงครับ
แต่ว่าคุณพ่อ
อือหือกรอบ ช่วงนี้ไปยากครับถ้าผู้ใดอยากกินก็โทรเลยครับพี่น้องครับ บ้านสวนประภาพรอินทผลัมนะครับ
ส่งถึงที่เลย
ครับผมสามารถส่งหอดหมองนะครับ
ข้าวสะดุ
พัสดุนะครับ แซ่บหลายครับ
น้องรู้อยาก
โลนึงเด้
ฮะ
อืม
โลนึงเด้
อันนี้สั่งโลนึงครับแต่ว่าเพิ่นเอาให้มาอ่าโลครึ่งครับพี่น้องครับ เพิ่นเอามาให้อ่าซิมนะครับเอามาให้ซิมกัน ก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆครับผม
ป้าเพิ่นขายเขาก็เลยเงินหลายเนาะของผม แซ่บให้
ครับกา
ไม่ไหว
สำหรับอินทผลัมนะครับของเพื่อนนี่ก็เดือนต้นเดือนสิงหาครับพี่น้องครับนี่ก็พี่น้องกับเบิ้งนะครับว่า อ่าแต่ละหน่วยนี่คือสุกเต็มที่นะครับพี่น้อง ประมาณ กลางเดือนนะครับ หรือว่าปลายเดือนสิงหานี่ครับน่าจะเบิดแล้วนะครับพี่พี่น้องๆก็ อยากกินอินทผลัมแซ่บๆนะครับพี่น้องก็ อ่าโทรไปได้นะครับ บ้านสวนประภาพรอินทผลัมนะครับ ครับในคลิปนี้ก็ บ่าวโชคนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ สาวเขียวพ่อแล้วก็โอปอแล้วก็แม่นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมนะครับ พี่น้องครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ในคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆน้องๆ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ดีมีแห้งคือเก่าล่ะครับ พี่น้องครับก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เอากินกิน <laughs> อันนี้เอาไว้ไผนี่ <laughs> โอ้เนาะ นี่ครับพี่น้องโอ้ยแซ่บหลาย
ให้มันทำปลูกได้อีกปีมันมัน
มันพยายามสูงน้ำเพาะเกิดหรอก
เสียดายกินไม่หมดเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บเพื่อน แซ่บเพื่อนกับละมุนกว่า
ไม่ติดอันนี้ไม่บอกว่าอันนี้มีสี